โอเค ก็ part 2นี้ก็จะเป็นบทต่อมาจากบทที่แล้วนะครับ อย่างบทที่แล้วเราก็จะเรียนว่าสมมุติถ้าเรามี x a บวก b บวกกับ y a บวก b เนี่ย ก็ให้เราดู pattern นะครับ ว่าตัวนี้มันเป็นเหมือนกัน เราก็ดึงตัวประกอบร่วมมาข้างหน้าได้นะ ก็จะเป็น a บวก b คูณกับ x บวก y ทีนี้ในแบบฝึกหัดนี้เนี่ย เราก็จะมีตัวประกอบร่วมมาให้นะครับ โดยที่เราจะต้องหาว่าตัวเนี้ยคือตัวประกอบร่วมอะไรนะครับ ส่วนใหญ่ก็คือให้เราจับคู่ให้มันเหมือนกับคู่แรก อย่างในกรณีนี้ ตัวที่ไฮไลท์สีเขียวเนี่ยตัวประกอบร่วมก็คือตัว y นะครับ แล้วก็ถ้าเราดึง y ออกมาก็จะเหลือ n m บวก n เพราะว่าทั้งคู่มันมี y อยู่ แล้วทีนี้ก็จะสังเกตว่าทั้งคู่ตัวนี้จะมี m บวก n ก็ทำเหมือนเดิมครับ ซึ่งก็คือดึง m บวก n ออกมา คูณกับ x บวก y ทีนี้ใน exercise นี้เนี่ยก็จะเป็น pattern คล้ายๆอย่างนี้เกือบทั้งหมดเลยนะครับ ก็ให้ลองดูแรกๆ เดี๋ยวข้อแรกๆครูจะไฮไลท์ให้ดูนะครับ อันนี้ก็คือดึง x ออกมานะครับ ได้เป็น x คูณกับ a บวก b บวกกับ 7 คูณกับ a บวก b ถ้าเราดึง a บวก b ออกมานะครับ เราก็จะได้เป็น a บวก b คูณกับ x บวก 7 ต่อมานะครับ 2 คู่แรก คู่แรกกับคู่หลังนะครับ คู่แรกเนี่ยสีเขียวก็จะมี x ที่เหมือนกัน ถ้าดึง x ออกมาจากตัวแรก ถ้าดึง x ออกมาจากตัวแรกนะครับ ก็จะเหลือแค่ 3y ดึง x มาจากตัวที่ 2 ก็จะเหลือลบ5นะครับ ต่อมาดึง 2 ก็เป็น 3y ลบ5พอเป็น 3y ลบ5เหมือนกันปุ๊บ ก็ดึง 3y ลบ5ออกมานะครับ ก็จะได้เป็น x บวก2คูณ 3y ลบ5ต่อมานะครับ ข้อนี้เนี่ยจะสังเกตว่ามันมี 3 เทอม ซึ่งก็คือเทอมนี้ เทอมนี้ แล้วก็เทอมนี้นะครับ แล้วก็สังเกตว่ามันจับคู่ไม่ได้นะ ให้ลองกระจายตัวนี้ดูนะครับ ถ้าลองกระจายเข้าไปดู ก็จะได้ดังนี้ ax กำลัง2บวก x บวก a กำลัง2 x บวก a ทีนี้ให้ทำการดึงตัวประกอบเหมือนเดิมนะครับ คู่นี้กับคู่นี้ คู่แรกก็จะมี x ที่เหมือนกัน ถ้าดึง x ออกมาก็จะเป็น ax บวก 1 คู่ต่อมานะครับ ดึง a ถ้าดึง a ออกมาก็จะเป็น ax บวก 1 เช่นกัน ทีนี้ก็ดึง ax บวก 1 ออกมา วงเล็บก็จะเหลือ a บวกกับ x นะครับ ข้อ 5 นะครับ ข้อ 5 เนี่ย สังเกตว่าถ้าเราลองจับคู่ คู่นี้ กับคู่นี้ สังเกตว่าคู่สีเขียวเนี่ย มี x ให้ดึงตัวประกอบร่วมก็จริง แต่คู่สีชมพูไม่มีนะครับ ถ้าเจอโจทย์ประเภทนี้เนี่ย ให้เราทำการสลับคู่ก่อน ลองสลับตรงนี้ดูนะครับ เราก็จะได้เป็น x กำลัง2ลบ x บวก y ลบ x แล้วก็ลองดูคู่อีกทีหนึ่ง สังเกตว่ารอบนี้เนี่ยทั้งสองคู่เนี่ย สามารถดึงตัวประกอบร่วมได้นะครับ ก็ดึงเลย ดึง x ออกมา ได้เป็น x ลบ1บวกกับ คู่หลังดึง y ออกมาได้เป็น1ลบ x การที่เราจะเปลี่ยนนะครับ1ลบ x ให้กลายเป็น x ลบ1เหมือนตัวข้างๆเนี่ย เราจะต้องทำการดึงค่าลบออกมา ซึ่งตัวนี้ก็จะกลายเป็นค่าติดลบ แล้วตัวลบ1ก็จะ1ก็จะกลายเป็นค่าลบ แล้วตัวนี้ก็จะกลายเป็นค่าบวกนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ x คูณกับ x ลบ1ลบ y x ลบ1พอเป็น x ลบ1เหมือนกันทั้งคู่แล้วก็ดึง x ลบ1ออกมา คูณกับ x ลบ y นะครับ ก็ไม่ยากนะ ข้อ2ข้อ6นะครับ สังเกตว่า ลองดูคู่หลังก่อน ถ้าเราดึงลบ2 a กำลัง2ออกมานะครับ ในวงเล็บเราก็จะเหลือ1ลบ 2a ซึ่งมันก็จะไปตรงกับ ครึ่งแรก ฉะนั้นครึ่งแรกเราก็แค่ใส่ ค่า เราก็แค่ใส่วงเล็บนะครับ ทีนี้ ตัวนี้ กับตัวนี้ก็จะเหมือนกัน เราก็ทำการดึงออกมาเลย1ลบ 2a คูณกับ ข้างหน้าเนี่ยถ้าไม่มีเลขอะไรเขียนอยู่ก็คือว่ามันมี1คูณอยู่ คูณกับ1นะครับ ก็จะเป็น1ลบ 2a กำลัง2โอเค ก็เดี๋ยวจะทำแบบไม่ไฮไลท์ดูนะ ดูว่าจะ ทำกันได้ไหมนะอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ คู่แรกดึงไม่ได้ คู่2ก็ดึงไม่ได้ลองสลับดูนะครับ ลองสลับดูก็จะเป็น ax กำลัง2บวก bx กำลัง2บวก by กำลัง2บวก ay กำลัง2หลังจากนั้นนะครับ คู่นี้ ดึง x กำลัง2คู่นี้ ดึง y กำลัง2ก็จะเป็น x กำลัง2ลบ a บวก b บวกกับ y กำลัง2คูณกับ b บวก a ซึ่ง a บวก b เนี่ยเหมือนกับ b บวก a ฉะนั้นเราข้อนี้เราไม่จำเป็นต้องดึงค่าลบ ก็จะเป็น a บวก b หรือ b บวก a ก็ได้ แต่นี้ เรานิยมเขียนตัวเรียงตามตัวอักษรนะครับ ต่อมา ข้อนี้ดึงได้เลยข้อ 8 ดึงได้เลยก็ ลองทำดูคำตอบนะครับ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ x บวก y คูณกับ p บวก q ลองทำดู น่าจะได้คำตอบกันนะครับ ข้อนี้นะครับ เราสามารถดึงได้เลยเพราะว่าคู่แรกก็ดึงได้ คู่ 2 ก็ดึงได้นะครับ คู่แรกให้ทำการดึง x ก็จะเป็น x ลบ a คู่ 2 เนี่ย ถ้าเราดึงบวก b ข้างหน้าก็จะกลายเป็นติดลบ x ซึ่งเราอยากได้บวก x ฉะนั้นให้เราทำการดึงค่าติดลบ b ออกมาเลย ถ้าเราดึงลบ b นะครับ ก็จะเป็นลบ b คูณกับ x ลบ a ให้ลองทำการคูณเข้าไป ลบ b คูณ x ได้ลบ b ลบ b คูณลบ a ได้บวก ab นะครับ พอทำนี้เสร็จปุ๊บ ก็จะได้คำตอบแบบนี้นะ ข้อต่อไปนะครับ มีตัวประกอบร่วมก็คือ c นะ ตัวหลังนะครับมี d ก็ดึง c ออกมา ได้เป็น 3a บวกกับ 2b อันนี้ดึง d ออกมาได้เป็น 3a บวกกับ 2b 3a นะครับ บวกกับ 2b คูณกับ c บวก d ข้อ 11 นะครับ ข้อรองสุดท้ายละ ข้อนี้สังเกตว่าไม่มีตัวประกอบร่วมของ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ด้วยเช่นกัน นะครับ ฉะนั้นให้ทำการ สลับก่อนนะครับ ก็จะสลับ 2 ตัวนี้ ก็จะเป็น ab กำลัง2ลบ ab ลบ bc กำลัง2บวก c กำลัง2แล้วก็ ดูนะครับว่า มีคู่อะไรบ้าง คู่นี้ก็จะมี ab ถ้าเราดึง ab ออกมาจากตัวนี้ นะ ก็จะเหลือ b แค่ตัวเดียวนะครับ ก็จะเป็น b ลบ1ตรงส่วนนี้นะครับ ให้เราดึงค่าของ c กำลัง2ลบ c กำลัง2นะครับ เราก็จะได้เป็น b ลบ1แล้วทีนี้ ตัวที่เหมือนกันก็คือ b ลบ1คูณกับ ab ลบ c กำลัง2มาถึงข้อสุดท้ายแล้วครับ ข้อสุดท้ายเนี่ย สังเกตว่าคู่แรกมีตัวประกอบร่วมก็คือ 8r กับ 4r คู่นี้ก็จะเป็น 6s 3s นะครับ ถ้าเราทำการดึง 4r ออกมา ตัวแรกก็จะเป็น 2p ตัวหลังก็จะเป็น q นะครับ ให้เราดึง 3s ออกมา ตัวแรกก็จะเป็น 2p บวก q หลังจากนั้นดึง 2p บวก q ออกมาก็จะได้เป็น 4r บวก 3s ก็สำหรับแบบฝึกหัดนี้หลักๆก็จะมีแค่นี้นะครับ ส่วนต่อไปก็ใน part 3นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของผลต่างกำลังสองนะครับ ก็ไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ